สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีแบตสำรองรุ่นใหม่มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ Hoco นะครับ รหัส J106 นะครับ ตัวนี้ก็มาตอกย้ำนะครับ แนวคิดที่ว่าแบตเตอรี่แบบนี้ที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าช่วงนี้มันกลับมาฮิตนะครับ Hoco ก็ออกอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ โดยที่สเปคก็คล้ายๆกับรุ่นที่แล้ว แต่ว่าตัวนี้จะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะ ก็ไม่มีจอแต่มีขาตั้งนะครับ ก็มาในรุ่นชื่อ J106 นั่นเองนะฮะสำหรับแบรนด์ Hoco ตัวนี้นะเพิ่งออกนะ ก็เหมือนเคยนะครับ เรามาดูกล่องกันก่อนตัวสินค้าเนี่ย อาจจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ แล้วก็แต่ละสีก็จะมี 2 ปลั๊กนะครับ ก็คือจะมีปลั๊กแบบ Type C และแบบ Lightning นั่นเองนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่ ใช้ซ็อกเก็ต Type C ก็ซื้อรุ่น Type C นะครับ ในตระกูล iPhone อะไรทั้งหลายก็จะใช้เป็น Lightning นะครับ ถึง iPhone 14 นะฮะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะดูกล่องสีขาวก็ได้นะครับ ตัวสินค้าตัวกล่องนะครับ ก็จะมีรูปสินค้าอยู่ชัดเจนนะครับ สีดำก็จะเป็นสีดำแท็กจะเป็นสีส้มนะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของรหัสตัวปลั๊กนะฮะ ก็จะดูตรงนี้นะครับ อย่างอันนี้สีขาวผมหยิบมาเป็น Type C นะฮะ แล้วก็ ตัว Lightning เขาจะเขียน for IP แบบนี้นะครับดูกล่องกัน กล่องนะครับก็จะมีแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ J106 ตรงนี้ก็เขียนว่า for Type C นะฮะ ตรงนี้ก็ บอกว่าเขาเขียนว่าเป็น mini pocket power bank นะครับ ก็คือเป็น power bank ขนาดเล็กนั่นเองนะครับ with folding stand นะครับ ก็คือมันมีตัวขาตั้งด้วยสำหรับเวลาเราเสียบ power bank แล้วก็เป็นขาตั้งด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ ตัวนี้ก็สเปคมาตรฐานนะครับ ชาร์จเร็วสูงสุดนะครับที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะ ไม่มีระบบพิเศษอะไรแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่าเป็น Type C output นะ แล้วก็ Type C input นะครับ โทษทีชาร์จตัวมันด้วยสาย Type C เขาให้มาเส้นหนึ่งนะ แล้วก็จะบอกปริมาณแบตเตอรี่ด้วยตัวจุดไฟ ซึ่งผมว่าเพียงพอแล้วนะไอ้แบตเล็กๆเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเป็นจอดิจิตอลเลยแต่อย่างใดนะในความคิดผมนะ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นรูปสินค้านะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเขาเขียนสเปคแปะทับไว้ตรงนี้ชัดเจนนะว่า ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ input นะครับ ก็คือชาร์จตัวมันสูงสุดที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ output 5 โวลต์ 2 แอมป์ก็คือตัวนี้จ่ายเข้าจ่ายออกที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ เหมือนกันนะ 2 รุ่นนะ เพียงแต่ว่าต่างกันที่ปลั๊กนะว่าจะเป็น Type C หรือเป็น Lightning โอเค ประมาณนี้นะครับ มีขาวดำแล้วก็มี 2 ปลั๊กนะ อย่าลืม เวลาเลือกซื้อก็เพื่อนได้ท่านใดสนใจนะ ตอนเลือกซื้อก็อย่าลืมติ๊กเรื่องพวกซ็อกเก็ตให้ถูกนะครับ จะได้ซื้อไปใช้งานได้นะ โอเค หลังจากที่เราแกะกล่องมานะครับ มันจะได้ตัวแบตเตอรี่ 1 อันคู่มือ แล้วก็สายชาร์จ Type C แบบสั้นๆ 1 เส้นนะครับ ก็ สาย Type C ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ก็เอาไว้ชาร์จตัวมันนั่นเองนะครับ ชาร์จด้วยความเร็ว 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ จะเข้าจะออกเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันนะ มาดูสีขาวก่อน ตัววัสดุนะครับก็เป็นพลาสติกนะครับด้านๆธรรมดาไม่มีอะไรนะครับไม่ได้พ่นเคลือบอะไรมานะเป็นลักษณะของเนื้อพลาสติกทำสีทำผิวแบบด้านๆมานะครับมีสกรีนโลโก้ตรงนี้นะครับด้านหน้าก็เรียบๆแค่นี้เลยนะครับตรงนี้ก็ เป็นส่วนของซ็อกเก็ตนะเป็นฝายางปิดไว้นะครับสามารถจะใช้ก็ดึงเปิดนะครับใช้เสร็จก็ดึงปิดนะครับด้านข้างด้านนี้ก็เรียบๆนะ ด้านนี้ก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับมาถึงด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับจะไว้เช็คแบตเตอรี่นะครับกดลงไปก็จะบอกแบตนะครับบอกด้วยกันทั้งหมด4จุดนะครับ25 50 75 100นะแล้วก็ตรงนี้เป็นช่อง Type C สำหรับ Input เท่านั้นนะครับก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าออกนะครับก็จะแยกกันไปเลยชัดเจนอย่างเวลาขาออกนะครับหรือว่าชาร์จไฟออกก็จะใช้ช่องตรงนี้นะครับชาร์จตัวมันก็จะใช้ช่องนี้แล้วเอาสาย Type C มาเสียบตรงนี้ ไปชาร์จไม่ได้นะครับตัวนี้รับไฟอย่างเข้าอย่างเดียวตรงนี้ก็เป็นมาตรฐานต่างๆอะไรที่เขาพิมพ์บอกไว้รวมถึงสเปคแล้วก็ จุด กิมมิคเล็กๆที่เขาให้มาก็คือตัวนี้เป็นขาตั้งได้ด้วยก็คือตรงนี้จะเห็นว่าแนวนี้นะครับที่เขาเขียนว่ามันเป็นมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ย สามารถใช้เล็บงัดขึ้นมาเพื่อเป็นขาตั้งเวลาวางแล้วก็อาจจะตั้งได้แบบนี้นั่นเองอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้คือส่วนสีขาวนะครับสีดำก็เหมือนกันนะเป็น พลาสติกนะครับจุกอะไรต่างๆก็จะเป็นสีดำไปด้วยนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังก็จะมีเช็คแบตแล้วก็มีขาตั้งเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับ2สีก็ประมาณนี้นะครับกดเช็คแบตอะไรทั่วไปนะ ตรงนี้ก็เป็นฝายางนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก Lightning นะครับตัวนี้หยิบมาดึงเปิดมาก็จะเป็นปลั๊ก Lightning นั่นเอง นะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับ2รุ่นนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จให้ดูกันนะครับ ว่ามันตั้งได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นซ็อกเก็ตแบบ Type C นะครับเวลาใช้เนี่ยก็หลายๆท่านเนี่ยน่าจะชอบในความสะดวกของมันแหละคือ ที่สุดแล้วก็กลายเป็นว่า back to basic กันนะฮะคือว่าจะออกระบบ MagSafe อะไรมาก็ตามนะครับบางทีมันก็มีราคาสูงนะสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้ต้องการแบตเตอรี่สำรองความจุมากๆแล้วก็ราคาสูงนะครับอย่างตัวนี้มันจะประมาณ200กว่าบาทนะครับ200-300 บาทอะไรเงี้ยราคามันก็ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับแบบ แบตเตอรี่แบบ MagSafe นะครับแล้วก็ใช้งานง่ายๆด้วยความเข้าใจง่ายๆก็คือแบตสมมุติว่าแบตผมจะหมดแล้วเนี่ยผมเดือดร้อนละผมก็แค่เปิดฝาแล้วก็เสียบเข้าไปแค่นี้โป๊ะ นะครับ มันก็จะทำการชาร์จเห็นไหมฮะแค่นี้เองนะครับมันก็ชาร์จด้วยความเร็วสูงสุดที่5โวลต์2แอมป์นะครับแล้วก็ขณะชาร์จเนี่ย ก็สามารถเปิดตอนนี้ออกมาเป็นขาตั้งแบบนี้ได้นี่ นะฮะแต่ว่าปรับองศาอะไรไม่ได้นะครับก็คือมันกางได้องศาเดียวนะครับก็คือกางมาสุดเนี่ยตัวขามันก็เปิดมาประมาณสัก50กว่าองศามั้งนะ45ก็ประมาณแถวนี้นะนี่ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณ60องศาแหละนะครับเปิดมา ก็ใช้เป็นขาตั้งแบบนี้ได้ฉุกเฉินนะครับขณะที่ รอชาร์จนะครับก็สามารถกางเป็นขาตั้งได้ด้วยหรือว่าเราจะถือไปด้วยกันเลยลักษณะมันก็จะอยู่ในท่าแบบเนี้ย นะครับก็พกติดตัวไปไหนมาไหนก็ใช้งานสะดวกดีนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้มีฟังก์ชันพิเศษหรืออะไรนะครับก็คือชาร์จด้วยความเร็วสูงสุดที่5โวลต์2แอมป์เท่านั้นเอง นะครับใช้เสร็จก็ดึงออกตรงๆได้เลยนะครับแล้วก็ฝาปิด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ J106 จาก Hoco นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะออกมาอีกหลายรุ่นแหละอาจจะมีลายการ์ตูนหรือหลายสีหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยเขาเชื่อว่าก็จะคงอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเพราะว่า ต้องว่าตามจริงคือแบตลักษณะนี้มันไม่ได้มีคุณสมบัติพิเศษอะไรหรอกมันเป็นแบตสำรองที่ใช้งานเฉพาะกลุ่มมากกว่าคือกลุ่มที่อารมณ์แบบว่าไม่ต้องการแบตสำรองอันใหญ่นะครับต้องการแบบชิ้นเล็กๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ประจำเป็นแบบ อุปกรณ์ในชีวิตประจำวันเพียงแต่ว่าซื้อติดไว้ในกระเป๋าบางครั้งฉุกเฉินนะครับแบบ แบตหมดฉุกเฉินหรืออะไรเงี้ยหาที่ชาร์จไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นแบตสำรองกันตายนะครับคือเสียบเข้าไปแล้วก็ ชาร์จโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับด้วยความเร็ว5โวลต์2แอมป์ซึ่งความจุมันมีแค่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับก็ ถ้าแปลงค่าไฟเสร็จแล้วนะครับมาชาร์จ iPhone 15 Pro Max อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกเครื่องใหญ่ๆหลายแบตเตอรี่เนี่ยก็น่าจะมีความจุจริงอยู่ประมาณสักประมาณ 3,000 กว่ามิลลิแอมป์นะครับก็พอชาร์จได้เกือบๆรอบเท่านั้นเองนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆนะก็น่าจะออกแบบมาให้มันเป็นแบตสำรองฉุกเฉินอย่างแท้จริงแหละนะครับถ้าจะใช้เป็นชีวิตจิตใจหรือว่าใช้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเป็นระบบ ที่มันมีสายชาร์จแล้วก็ชาร์จเร็วแล้วก็ความจุเยอะกว่านี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะตอบสนองกับผู้ใช้กลุ่มที่ไม่ได้ใช้บ่อยนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เข้าใจว่ามันกำลังเป็นที่นิยมนะครับมันก็เลยออกกันมาทุกยี่ห้อเลยนะครับแล้วก็ในเฉพาะของ Hoco เองเนี่ยก็จะออกมาหลายแบบไปเรื่อยๆแหละตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นแล้วนะครับที่ วิธีการใช้งานหน้าตาอารมณ์เป็นแบบเดียวกันแต่ว่ามีจอมั่งไม่มีจอมั่งมีหลายสีมั่งอะไรเงี้ยก็ว่านไปนะครับเขาก็ออกมาเยอะๆนะครับเพื่อให้เป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้านะจะได้เลือกแบบที่เราชอบที่สุดได้นั่นเองนะครับสำหรับตัว J106 แต่ว่าตัว J106 เนี่ยก็จะเป็นรุ่นประหยัดนะครับราคาไม่แพงมาก นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ Hoco รุ่นนี้นะเช่นเคยนะถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนช่องทางออนไลน์นะครับก็จะมี Shopee เป็นหลักผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ลองเข้าไปดูกันได้นะครับมีไลฟ์ทุกวันนะครับแจกโค้ดสูงสุดนะครับถึง200 บาทเลยทีเดียวนะครับก็ลองแวะเข้าไปดูกันนะครับสำหรับแคมเปญของเดือนนี้นะฮะประมาณแจกประมาณ200 บาทนะครับลดสูงสุด 50% ลองแวะเข้าไปดูกันได้มีไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ